ขอบคุณคุณสมนึกค่ะ ขอบคุณหัวใจกอดกอดสามดวงค่ะ ขอบคุณแม่น้องสกอตขอให้เฮงเฮงปังปังขอให้รวยรวยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ จ้ะคุณสมนึก เดินทางปลอดภัยค่ะ ปังปังพี่ขอบคุณหลาย ๆ จ้ะปังปังเช่นกันค่ะ คุณสมนึกขอบคุณหลาย ๆ จ้ะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ขอเสียงตบมือให้กับนักแสดงและก็วงโปงลางของพวกเราด้วยนะครับ ก็เป็นการมาร่วมแสดงความยินดีให้กับน้องๆพี่ๆนะครับ
วงโปงลางจ้ะพี่น้อง
ที่จบการศึกษาในปีการศึกษานี้นะครับ เดี๋ยวเราต่อไปนะครับ เดี๋ยว
จะเป็นการผูกแขนจ้ะพี่น้อง
สถานที่สักครู่นะครับคุณครูจัดเตรียมสถานที่ให้เราสักครู่
ผูกแขนค่ะ
เดี๋ยวเราฟังคุณครูประกาศนะครับ
ผูกแขนอวยพรให้เด็กๆจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวเราฟังคุณครูประกาศ นักดนตรีผู้ชายมาช่วยครูจัดสถานที่หน่อยมา อาจารย์เก้าอี้
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ